มีอันมีไม้ยัง
อืม สบายดีสบายดีพี่น้องน้องสายแววทักทายสบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อมื้อนี้เฮาก็ยังเป็นสาวไทยคือเก่าเนาะทุกคนเนาะมาตามฝันของตัวเองและมาตามฝันของ เอฟ ซี ก็คือที่แน่ๆกว่านั้นแม่นมาตามฝันที่หลายคนบอกว่าไปถ่ายคลิปกับน้องแตงอ่อนบ้างเฮาก็อยากรู้เนาะว่าน้องแตงอ่อนแม่นบ่เฮาก็ search ไว้ทุกคน เฮาก็เลยว่าเอ้าเห็นอยู่ข้างๆนี่ เนี่ย คนเนี้ย
สบายดีทุกคน
คนนี้แม่นบ่ทุกคน แตงอ่อนนี่แม่นบ่
ไปเลยไปเลยไอ้
ถือกบ่น้อง search ว่าแตงอ่อนนี่มันก็ขึ้นผู้นี้ได้นี่แหละเฮาก็บังเอิญมาเห็นอยู่ทางข้างน้องนุ่นโทรหาว่าอันมีเอื้อย
ไอ้อยากเห็นมุมอันนี้นะอ่ะ ไม่
มีเอื้อยอันสิมาหาว่าซั่นแม่นผู้ใด ผู้ที่ว่ามาเห็นผู้นี้เอ้าก็แตงอ่อนตัว
สิสิได้บ่ไอ้
ทุกคน
ไอ้ไปอยู่มุมนั้นได้ไหม
สวยมากเด้อตัวจริงเด้อแม่นผู้ใดเคยเห็นเพิ่นแหน่ แม่นผู้ใดเคยเห็นแตงอ่อนแหน่นี่คอมเมนต์มาแหน่เด้อทุกคนเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิมาสัมภาษณ์ผู้สาวลาวที่ว่ามาเที่ยววัดอรุณนี่เพิ่นเคยบ่มาใส่ชุดไทยเนาะ
ได้บ่เนาะเก็บมา ได้ปะ
สบายดีสบายดีอีกเทื่อ
สบายดี
อันเป็นเอื้อยเด้เนาะเพิ่นเป็นเอื้อยเพราะว่าเพิ่นยี่สิบสองปี
อ่าขอโทษเด้ออันนี้แบบเอาใส่มองใด
โอ้ ได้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 เบิด
มองเอ๊ะเดี๋ยวนะมองนี้ก็ได้เนาะทุกคน
โอเค
โอเคขอโทษทีทุกคนสบายดีทุกคนเอ่อฝากส่องแตงอ่อนสาวลาวเนี่ยเด้อ
ก่อนอื่นเบิดก็คือเสียงม่วนแฮง
โอ้ย
จั่งใดคือคือเป็นคนงามที่เว้าม่วนแท้ทุกคน
ว่าจะอยากแล่นออมนี่เลย <laughs> ว่าจะอยากแล่นออมเลยนะทุกคนนะเขินนะนี่
ชอบ หลายคนหั้นแหละอยากให้มาถ่ายคลิปนำเจ้าเพราะว่าเขาว่าแตงอ่อนน่ารักมากไปถ่ายคลิปด้วยหน่อย
โอ้ยเข้าใจเด้ออันนี้ต้องเข้าใจ เอฟ ซี หลายๆเด้อที่แบบเออเอ็นดูน้องเนาะ
โดย อันนี้เจ้าเคยมาถ่ายคลิปอยู่นี่แล้วบ่
เออมาหลายเทื่อแล้วมาแบบ หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้หลายครั้งแล้วประมาณหกเจ็ดครั้งแล้วมั้ง
แสดงว่าได้ใส่ชุดไทยแล้ว
เคยใส่อยู่ในนี้สองเทื่อเคยใส่ในนี้สองเทื่อ
อ๋อสองเทื่อ
แมนเคยมาใส่สองเทื่อ
เพิ่นเคยใส่แล้วทุกคนว่าสิขิงจักหน่อยถ้าบ่ทันใส่
เนี่ย
<laughs> แต่สุดท้ายก็บ่ได้ขิงแล้วเนาะเพิ่นเคยใส่
<laughs> งาม
แล้วรู้สึกจั่งใดได้ใส่ชุดไทยเพิ่นรู้สึกจั่งใด
เออรู้สึกว่าชุดไทยนี่งามนะทุกคนเนาะเวลาใส่เนี่ยรู้สึกว่าแบบเอ้ยผู้ใดใส่ก็งามหั้นนะชุดไทยอ่ะแบบผู้ใดใส่ก็แบบเออแบบงามอ่ะเนาะเอองามบ่รู้สิว่าจั่งใด
แล้วผู้ทางข้างนี่เดะ
งามโห งามมื้อนี้ก็ใส่ชุดเป็นธีมแบบวันแม่เลยเนาะสีอัน
อา
สีฟ้าเนาะทุกคนเนาะเข้าธีมเลยเนาะ
เข้าธีมเลยสีฟ้าเนาะทุกคนเนาะ
นี
ที่จริง่น่ะน้องหาบ่มีชุดสีฟ้าว่าอยากใส่ชุดสีฟ้ามาก็เลยใส่สีกรม แต่ว่าเราก็มาถอดออกมาใส่ชุดไทยเป็นสีฟ้าซะแก้มือเนาะทุกคนเนาะ <chuckles> เอื้อยเพิ่นว่าเพิ่นเคยมาใส่แล้ว ตอนเจ้ามาใส่เจ้ารู้สึกจั่งใด
อ๋อรู้สึกว่าแบบอุ๊ยแบบถ่ายรูปออกมาหรือว่าเวลาแบบถ่ายคลิปอีหยังแบบนี้รู้สึกว่าแบบยิ่งกับแบบว่าเอ่อวัดสวยๆงามๆแบบนี้เนาะที่คนที่แบบวัดอรุณน่ะบ่แบบมาแต่ละเทื่อก็ยังงามคือเก่าเนาะแถมว่าชุดไทยอะก็เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยเนาะก็จะแบบงามอะ
โดย ความรู้สึกคือกันเลยทุกคน
แม่น
เราเคยมาแล้วเทื่อหนึ่ง เราก็ยังรู้สึกว่ายังงามคือเก่า เพราะว่าความสวยมันก็ยังคงสวยอยู่เหมือนเดิมอะ แม่นบ่ทุกคน
แม่น
คือ คือผู้นี้นี่แหละเนาะ คือเอฟ
โอ้ย
ซีว่างามก็ยังงามคือเก่า ยังน่ารักคือเก่าทุกคน อันนี้เราเคยเห็นกันเทื่อทำอิฐเด้อทุกคนเด้อ
<laughs> เป็นเทื่อแรกที่ได้เจอกัน่เออนี่ก็งามเพิ่นก็
แม น ก็ ก็ถือว่าดีใจเนาะทุกคนเนาะที่ว่าได้มาพ้อ บังเอิญเดะ ทุกคนนี่แม่นบังเอิญพ้อกันด้วยความตั้งใจ
เอ้าจั่งใดน้อความหมายจั่งใด
แท้
<laughs> บังเอิญเด้อ
ความหมายเพราะว่าน้องหั้นทักหาน้องนุ่นแล้วว่าสิมา สิมาวัดอรุณ
อ๋อ
แต่ว่าน้องนุ่นหั้นว่าน้อง น้องหั้นอยู่วัดพระแก้ว
อ๋อ
ก็เลยว่าบ่ได้รู้ซ้ำว่าสิขึ้นเรือตอนใด น้องหั้นก็มา เอ็ม อาร์ ที แล้วก็ต่อมาย่างย่างย่างแล้วก็ไปขึ้น ขึ้นเรือเนาะ แล้วก็มาเจอพวกเพิ่น
อ๋อ อ๋อ
นั่นแหละเป็นความบังเอิญที่ตั้งใจ เรานัดกันอยู่แล้ว แต่ว่าเราไม่ได้นัดโมงว่าเออจะมาตอนไหนเพราะว่า
อ๋ออุ๊ยอันนี้ขอถามแน่เอ่ยเป็นคนไสนะ
คนจำปาสัก
คนจำปาสักเอ้า
สำเนียงแบบนี้ต้องจำปาสักแหละ
บ่แต่ว่าสำเนียงจำปาสักเขาเจ้าจะเว้าตัวดอตัวลอบ่ชัดเดะแต่เอ่ยคือชัดล่ะ
เอ้า เป็น เป็นลูกครึ่งไง
ลูกครึ่งอิหยัง
<laughs> เป็นหลานครึ่งซะ เพราะว่าแม่โกะน้องค่ะเป็นคนอัตตปือ
แม่โกะคือไผ
แม่โกะคือแม่ตู้แม่เฒ่า
อ๋อ
แม่นแม่โกะเลาเป็นคนอัตตปือ เลาจะเว้าตัวดอตัวลอถูกแต่เลาเว้าผ้าพ้นพื้นไผบ่ถูก
อ๋อไป
แล้วก็เราก็มามามามิกกันว่าเออผู้นี้เว้าคำนี้บ่ถูกแล้วผู้นี้เว้าคำนี้บ่ถูกก็เลยเอามาให้มันถูก
อ๋อ
แล้วแม่แม่ตู้เนาะแม่โกะแม่เฒ่าหั้นแหละเลาก็ยังใช้คำว่าผ้าพ้นพื้นไผคือเก่า และและเราก็รู้ว่าคำเลาเว้าตัวดอตัวลอถูกเราก็เอามาใช้
อ๋อ
นี่นะเป็นหลานครึ่งทุกคน
คนเป็นคนจำปาสักก็คือภาคใต้เนาะ
แม่นแล้ว
ปะจำจำปาสักเอ๊ะจำปาสักนี่ใช่แขวงปากเซปะ
อ่า มัน
เอ๊ะปากเซนี่เป็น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 เมืองบ่แม่นแขวงเนาะที่จริงแขวงก็เป็นอ๋อ
ปากเซเป็นแขวงจำปาสัก แม่น อยู่ในแขวงจำปาสัก ใช่ เจ้าอยู่ไสเกาะ
อยู่สะหวันนะเขต
สาวสะหวันนะเขตคือมีแต่ผู้งามๆ น้องนุ่นก็น่ารักมาก มานี่น้องนุ่น มานี่ล่ะ
เออ
เอายน้องข่อยให้น้องข่อยยืนถ่ายรูปแต่โดนๆนะสบายดีถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปล่ะ
อ๋อเอ๊ะเราชื่ออหยังนะ
สายแวว
อ๋อเอยเอยแววเอ้ยสาวแววเนาะสาวแววเนาะทุกคนเนาะอันนี้รู้จักอันวัดอรุณจากไผ
รู้จักจาก เอฟ ซี เลย
อ๋อ เอฟซีบอก
แม่นเขาเจ้าบอกว่าเออน้องสายแววไปวัดอรุณสิ แล้วเราก็เลย search หาวัดอรุณ แม่นก็เลยว่าเห็นแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ
อ๋อ
นี่แหละ
เรามาเทื่อทำอิฐอ่ะโดนแล้วบ่
โอ๊ย ตั้งแต่ขึ้นมาฮอบก่อน อันนี้ขึ้นมาฮอบที่สองแล้ว
อ๋อ
ขึ้นมาฮอบก่อนแล้วก็กลับเมือบ้าน
อ๋อเอ้ยขอโทษเด้ออันนี้เอยเฮ็ดงานเฮ็ดงานอยู่ไสนะ
บ่ได้เฮ็ดงาน จักหน่อยก็สิเมือแล้ว สิเมือเฮ็ดนาแล้ว
เอ้า เอ้าคือว่าซั่นเมื่อเกี่ยวข้าวบ่
เออ สิเมือเกี่ยวข้าวแล้วทุกคน
อ่า
เจ้าเฮ็ดนาอยู่บ่
ฮะ
เจ้าเฮ็ดนาอยู่บ่
บ่ได้เฮ็ดมาวันนี้หกปีสิเข้าปีที่เจ็ดแล้ว
ส่ำพ้อว่างาม หรือว่าเป็นนำน้องเฮ็ดนานี่บ่จั่งผิวแบบนี้
บ่ บ่เกี่ยว บ่เกี่ยวหาเว้า
คน คนสวรรค์มีแต่คนผิวขาวๆสวยๆเด้อทุกคน เพราะว่าเขา
อุ๊ยผิวอันนี้ก็ผิวแทนก็สวยโอ๊ยฝรั่งมากผิวแทนเด้
อ้าวเอาอีกแล้ว
มีโอกาสให้ เอ่อฝากให้น้องแตงอ่อนพาเที่ยวหน่อยเด้อ
มีโอกาสก็ฝากแหน่เด้อฝาก
โอ๊ย
ฝากพาเที่ยวแหน่
คนที่พาเที่ยวก็ยังบ่ค่อยรู้ปานใดเด้แต่ก็จะจะพาจะพาพาเที่ยวเนาะถ้าอยากไปไสอะนะก็บอกได้
แม่นบ่ มาอยู่อันนี้โดนแล้วบ่ มาอยู่ไทยโดนแล้วบ่
เอ่อปีนี้ก็จะเข้าปีที่เจ็ดแหละ
ปีที่เจ็ด
<laughs>
ทุกคน
อีหยัง
อึ้งแรง เอ้ากำลังซาวสองปีแต่มาอยู่ไทยปีที่เจ็ดแล้ว
เอ้า
โอ
มาตั้งแต่อายุสิบหกปี
้ เอ้าเฮ็ดเวียกแต่ตอนนั้นเลยวะ
เออแม่นแต่ก็บ่บ่แนะนำเด้อทุกคนว่ามาแบบเออตอนนั้นก็เป็นแค่แบบนักท่องเที่ยวเนาะสองปีและอีกสองปีก็เฮ็ดบัตรอ่า
อืม อ
เฮ็ดบัตรทำงานตอนนี้ก็อ่าถูกต้องตามกฎหมายแต่ว่าบ่แนะนำให้ทุกคนมาเด้อถ้ามาก็อ่าอยากให้อายุอ่าสิบแปดปีก่อนค่อยมาเนาะทุกคนเนาะ
ืม โดย ใดๆก็คือ
เอ่อ น้องแตงอ่อนก็ในฐานะที่น้องสายแววเข้ามาเที่ยวเนี่ยเขาได้ประทับใจอะไรบ้างในในการมาเที่ยวประเทศไทย
อ๋อ ประทับใจอีหยังแน่อยู่ในประเทศไทยที่มาเที่ยวของกินสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็กิริยามารยาทที่แบบเออเขาจะแบบว่าเออ
กินสถานที่ท่องเที่ยว
take care ดูแลอย่างแบบนี้นะ
อ่า ใช่ น้องหั้นประทับใจเบิดทุกอย่างเลย เพราะว่าหนึ่งมาคน เราประทับใจเรื่องคนนี่ก็ที่หนึ่งเลยทุกคน แล้วก็สถานที่ แล้ว ประสบการณ์ นี่แหละ สิ่งที่น้องได้จากนี้ ประสบการณ์ก็คือเราทำทุกอย่างมันเป็นครั้งแรกไง
อ๋อ
จากที่ว่าเราอยู่เรือนมีตั้งแต่อยู่ในห้องแล้วก็เมือนา แล้วก็เราก็ออกมาไทยแล้วเราก็เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นประสบการณ์ใหม่ทุกอย่าง แบบเราสิว่าจั่งใด มัน มันเป็นการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ try something new หั้นนะ เออ ประมาณนั้น
อ๋อแล้ว
ประทับใจ
อันนี้เอื้อยเอ้ยขอโทษที อันนี้ <laughs> น้องน้องมาจักเดือนและจักปีแหละ
มาเดือนเดียว
เอ้า
<chuckles> จะกลับแล้ว
เพิ่งมาเองเหรอ
ใช่
อ๋อ
อืม
มาอยู่มาอยู่นำพี่น้องบ่หรือว่าแนวใดหรือว่า
อ่า ที่จริงนะน้อง มีน้องที่ว่าอยู่บ้านเดียวกัน เขาเจ้ามาเฮ็ดเวียกอยู่นี่ก็เลยขึ้นมาอยู่นำเขา
อ๋อก็เลยมาเที่ยว
ใช่ ใช่แต่ว่าจะกลับแล้ว
โอ้
มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ย
โอ้ยยังเที่ยวบ่ครบเลยเขากลับแท้
ยังบ่ทันครบเลย สิ่งที่
อืม
สิ่งที่ยังขาดก็คือล่องเรือ
ลองเฮืออันน้องมาอยู่อันห้าปีหกปีเจ็ดปีนี่ก็ยังบ่เคยลองคือกัน
อ้าวแท้วะ อ้าว
แม่นลองเรือดินเนอร์นั่นเหรอ
ใช่
เออยังบ่เคยคือกันเพราะว่าอัน
เราต้องนัดกันไปแล้ว
มันมันแพงอะนะทุกคนก็เลยแบบเออบ่ได้ขึ้นไปเนาะ
อ๋อเท่าใดเกาะ
บ่แน่ใจอะเห็นบอกว่าเออห้าร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยเก้าร้อยมั้ง
สายแววถาม
อันนี้บ่แน่ใจ
ถามเลย
อืม
ถามเนี่ยถามยังก็ถาม
ตามยัง
ถามอยากก็ถาม <laughs> ถามอยากก็ถามนี่คิดบ่ออก
อ้าวแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้
แล้ววะ
แล้วเพิ่น
เอ่อไอ้น้องน้องแตงอ่อนก็ถามสายแววมาหลายแล้วอยากให้สายแววถามแตงอ่อนนำแน่ผู้งามแบบนี้นี่มีผู้บ่าวหรือไป
อื ม น่ะ
โอ้ย
เอฟซี เอฟ ซี หลายคนอยากรู้
แล้วมีแม่นบ่
หมายถึงมี
มีผู้บ่าว
อ๋อมีผู้บ่าวก็คิดว่ามีเงิน <laughs> เงินยังบ่มียังยังบ่มีเด้อทุกคน
มีบ่ โสดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
อ่า แม่น เพราะว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่สิมีคนคุยแหน่หน่อยหนึ่ง
เอา
โอ้
และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่สิแบบเบิ่งใจกันแล้ว แบบคุยได้ คุยแล้ว ดูใจกันแล้ว แต่ว่าถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นแฟนกันแล้ว
เอากำลังสิตอบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์คิดว่าโสดร้อยเปอร์เซ็นต์แหม <laughs> เกือบแล้วเกือบหลงคำถามแล้วเนาะทุกคนเนาะ
อันนี้อันนี้เป็นสลับขาหลอกซื่อๆเนาะทุกคน
เออเกือบแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าเพิ่นก็จะเข้าใจถูกแล้วเจ้าเข้าใจถูกแล้ว
อือหือ
โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ
แมนื
ม ผู้งามปานนี้ยังโสด บ่ต้องแปลกใจดอกทุกคนที่ว่าน้องโสด
อุ้ยอย่าบูลลี่ตัวเองตัวเองกับแบบเอ้ยงาม
อืม โอ๊ย บ่บ่บ่ แบบไม่ได้บุลลี แต่แบบก็สวย คนสวยก็ชอบโสดสินะ
อ๋ออ๋อโอเคเข้าใจคนละแบบขอโทษดิ
<laughs>
แมนก็สวยกับมักโสดจะสิเหรอ
อืม คนสวยชอบโสด ไม่เข้าใจ งงทุกคน อันนี้ก็งงคือกัน เนาะ
แมน
เจ้า เจ้าโสดโดนแล้วแม่นบ่
โอ้ย <laughs> โดนแล้วโดนแล้ว
อันนี้ อันนี้คือคำถามจาก เอฟ ซี นะ ไม่ใช่ถามเองนะ
ใช่เหรอใช่เหรอ <laughs> แมนโสดนานแล้วทุกคน
ใช่ อืม ฮอดปีบ่
โอ้ยหลายปีแหละ
อ๋อ
อืม
อันนี้ก็คือเราได้คำตอบแล้วเนาะ คนสวยคนนี้ยังโสดอยู่ทุกคน จีบได้บ่
จีบได้จีบได้ทุกคน
เปิด แสดงว่าไม่ได้ปิดกั้น
แมน
เปิด เปิดอยู่ ใคร ใครอยากจีบก็จีบได้ แต่ว่าจะติดไหมก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ
<laughs>
มันก็ต้องเป็นไปแบบนั้นแหละทุกคน เราโสเหล่กันมานี่ก็โดนแล้วเดะ
แมนโดนแล้วสิไปอันเลยเถิดกันแล้วเด้เนี่ย
อืมเราสิไปไสต่อ
บ่แน่บ่ฮู้คือกันอันนี้ก็มาตามแบบเออบ่ฮู้ก็
เจ้ารู้สึกว่ามักบ่อนนี้บ่ หรือว่ามักบ่อนใดเป็นพิเศษ
โอ้ถามว่ามักบ่มักทุกหม้องที่อันไปในประเทศไทยเนาะแบบว่า
อืม โดย
งามแต่ละที่ก็แต่ละที่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละที่เนาะว่าแบบอย่างเช่นแบบเฮามาวัดอรุณเนี่ยก็อย่างเช่นจะขึ้นชื่อแบบว่าใส่ชุดไทยในวัดอรุณเนาะแล้วก็วัดสวยๆงามๆแบบนี้เลยเนาะทุกคนเป็นผ้าปังแบบเออสวยๆงามๆแบบนี้เลยเนาะเออแล้วก็สถานที่หลายๆบ่อนก็จะเป็นแบบเออสถานที่ท่องเที่ยวอย่างเช่นเยาวราชก็จะเป็นแบบเรื่องขึ้นชื่อเรื่องของกินแซ่บเนาะอา
อืมแม่นๆใช่ แม่น อืม ใช่คิดคือกันเลย
นั่นแหละทุกคน
คิดคือกันเลย เพราะว่าคำถามนี้หั้น ที่จริงนะน้องก็บ่อยากถามดอก แต่ว่ามันมีหลายคนถามน้อง และน้องบ่สามารถตอบได้ว่า เออ
อ๋อ
มักบ่อนใดที่สุด ก็ตอบประมาณนั้น
อืม
ก็มักคนมักสถานที่เนาะ แต่ละบ่อนมีเอกลักษณ์ที่ต่างกัน และคนก็ผู้คนใจดี เราก็ดีใจแหละทุกคน
แมน
บางเทื่อนะเราบ่ได้ต้องการหยังหลาย ก็คือน้องเคยเว้าไปเนาะการที่ว่ามีคนใจดีเฮ็ดสิ่งเล็กๆน้อยๆให้เราก็ดีใจแหละทุกคนการที่ว่าเราไปถามแล้วเขาเจ้าบอกทางนี่อันนี้ก็คือแบบมีความสุขแล้วหั้นนะแม่นบ่เอื้อยว่า
แมนแมนแบบ
อืม ก็เราก็สิจบคลิปแล้วทุกคนรู้สึกว่าน้ำลายก็ฟอดน้ำลายแห้งแล้วเดะนี่อยากกินน้ำอยากกินหยัง โอเคมื้อนี้เราก็สิฝากเอื้อยแตงอ่อนเนาะปิดคลิปให้แหน่เอ้า
โอเคจ้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็อันนี้ก็ดีใจหลายๆเนาะที่ได้มาเจออันสาวแวเพิ่นเนาะลงที่อันซีห้องเอื้อยตลอดเนาะทุกคนเออที่จริงเพิ่นเป็นน้องเนาะก็ดีใจเนาะที่ได้มาเห็นมื้อนี้ก็โอ้ยตัวจริงเพิ่นก็ตัวน้อยๆหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ
ปิดคลิปสไตล์เพิ่น โดย โอ๊ย
<laughs> เปิดแต่เพลงกันเนาะ
ส่ำกันส่ำกันข้อยว่า
บ่ซ้ำเนาะอันนี้ก็เป็นสถานที่แบบวัดอรุณเนาะทุกคนแบบเออเห็นยามใดก็มาเทื่อใดก็ยังงามคือเก่าเนาะทุกคนเนาะมาเทื่อใดก็คือบ่เบื่อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อทุกคนฝากติดตามช่องแตงอ่อนสาวลาวเนี่ยเด้อแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอ่อพวกเราสองคนด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะหรือว่า
โดย โดยฝากแหน่เด้อ น้องสายแววสาวลาวใต้เนาะ
หรือว่าผู้ใดแบบเออใจดีก็สามารถแบบกด Super Thanks ตั้งรูปหัวใจเออขอบคุณได้เด้อทุกคนเพื่อเป็นอ่าเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปเนาะ
อืม โอเค โอเค ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบายี
สบายด
สวัสดี
ถ้าใจแววละหลายเด้อมาเอ่ยแววอีกแล้ว
ขอบใจ
<laughs> เอ่ยแววอีกแล้ว
โอ้ เราจะสวยหมุนๆ
<laughs> ขอบคุณค่ะมาไปยัง <laughs> อู้มานะอาย
อ้าวน้องหนุ่ยออกจากกล่องไปว่า
ยันอาย ใจละลาย